ต่อนะครับนักเรียน อ่ะ สวัสดีกับน้องเครือข่ายน้องในเครือข่ายด้วยนะฮะ คราวนี้ นะครับ เรามาต่อข้อที่เท่าไหร่จ๊ะข้อที่6นะครับ เป็นข้อสอบของสอบวันเสาร์ที่12กุมภาพันธ์นะครับ2565นะครับข้อสอบคณิตศาสตร์ o-net นะจ๊ะ เขาบอกว่าสายฝนกับสายฟ้าเดินทางไปเที่ยวบ้านของเวหา โดยทั้งสายฝนและสายฟ้าเริ่มออกเดินทางพร้อมกันในเวลา 9:30 น.ซึ่งสายฝนเดินทางด้วยรถส่วนตัวถึงบ้านของเวหาเวลา 11:45 น.และสายฟ้าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะถึงบ้านเวหาเวลา 12:55 น.ข้อใดสรุปถูกต้อง นักเรียนครับเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นเท่าไหร่ครับเริ่ม
เริ่มตอน9:30ครับ
9:30 ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ นักเรียนก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเอามาลบกันให้เรียบร้อยซะสายฝน สายฟ้า สายฝนเดินทางถึงเมื่อไหร่ครับถึง เมื่อไหร่จ๊ะสายฝนถึงเมื่อไหร่ สายฝนถึงกี่โมงลูก
สายฝนถึงตอน
11:45 สายฟ้าล่ะครับ 12
ถึง2:55
12:55 นักเรียนดูฮะ ถ้านักเรียนขี้เกียจนำตัวเลขมาลบกัน นักเรียนนับมือได้ไหม ไม่ได้จริงเหรอ อ่ะ ครูสอนเทคนิคเมื่อวานเหมือนเดิมแล้วกัน 9:30คือเริ่มถูกต้องไหม1 ชั่วโมงคือเท่าไหร่ครับ 11:30 นับ1 ชั่วโมง ถูกไหมฮะ ถูกไหม ถึง 11:30 นับเป็น2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงมันเกินมามันเกินครึ่งไหม 11:30แต่ในนี้เดินทางถึง 11:45 แปลว่าเดินทางเกินมากี่นาทีครับ15 นาทีแปลว่าคนนี้เดินทาง2 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีคือใครครับสายฝน ถูกไหม สิ้นสุดยัง ก็เป็นเที่ยงครึ่งครับ เที่ยงครึ่งอันนี้เป็นกี่ชั่วโมงแล้ว3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเอ้ามันเกินมากี่นาทีครับจากเที่ยงครึ่ง25 นาทีถูกไหมฮะก็ใส่ไป25เป็นสายฟ้า โจทย์ถามหาใครครับ
สายฝนถามว่าข้อใดสรุปถูกต้อง
ข้อใดสรุปถูกต้อง คำว่าสายฟ้าเดินทางเร็วกว่าสายฝน70 นาที
ไม่จริงครับไม่จริง
ไม่จริงถูกไหมครูอยากรู้แล้วว่าเดินทางต่างกันกี่นาทีลูก เอามาลบกัน1ชั่วโมงกับใคร
1 ชั่วโมง 10 นาทีฮะ
1ชั่วโมงกับ10นาที1ชั่วโมง10นาที เขาบอกว่า สายฟ้าเดินทางเร็วกว่าสายฝนแต่สายฝนเดินทางถึงก่อนถูกต้องไหมแปลว่าข้อนี้ผิด ข้อที่2ครับสายฟ้าเดินทางช้ากว่าสายฝน1ชั่วโมงกับ10นาทีตอบข้อ2จบครับ ไม่ต้องไปหาข้ออื่นต่อเพราะมันถูกแล้วถูกต้องไหม โอเค เชือกเส้นหนึ่งครับยาว3ขอโทษครับเชือกเส้นหนึ่งยาว 63.5 เมตร นะครับตามโจทย์เลยนะครับเขาบอกว่าเชือกเส้นหนึ่งยาว 63.5 เมตร ลวดเส้นหนึ่ง ยาว 3,275 เมตร โอ้ my god เชือกยาวกว่าลวดเท่าไหร่ นักเรียนจ๋า เขาตอบมีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับหน่วยเป็นเมตร นักเรียนจ๊ะ นักเรียนตัด1 2ทิ้งเลยลูก เพราะเขาให้แค่ 30.7 เซนติเมตรมันเกิดขึ้นไม่ได้ลูกถ้าเขาทำการย่อแบบนี้หน่วยจะต้องเป็นหน่วยใหญ่ถูกต้องไหมมันจะต้องเป็น 30.75 เมตรแต่นี้เขาให้เซนติเมตรมาซึ่งเป็นหน่วยเล็กอันนี้มันเลยผิดนะครับ นักเรียนดูตัวนี้ก่อนครับ 3,275 เซนติเมตรนักเรียนจะหาเป็นเมตรใช้อะไรหารครับ ใช้อะไรหารครับ1เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรจ๊ะ100 เมตรแปลว่าอันนี้นักเรียนจะหารเป็นเมตรนักเรียนต้องใช้อะไรหารจ๊ะ100หารครับ เอ๊ะคุ้นๆไหม จำนวนเต็มมีส่วนเป็น10ส่วนเป็นร้อยส่วนเป็นพันใส่อะไรได้เลยครับปรับไปอยู่ในรูปแบบของทศนิยมไข่กี่ใบ ไข่2ใบต้องเกิดกี่ตำแหน่งครับ นับ แปลว่ามันเท่ากับ 32.75 เมตรถูกไหม แปลว่าเนี้ยเราทราบลวดแล้วว่าลวดยาวเท่าไหร่ครับ 32.75 เมตรแล้วเชือกยาวเท่าไหร่ลูกเชือก เท่าไหร่ลูกเชือกยาวเท่าไหร่ครับ 63.50 เมตรนักเรียนจะเอาตัวนี้ เป็นตัวลบหรือจะเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเอาตัววนมาเป็นตัวลบ อันนี้เอามาเป็นตัวลบ 32.75 เมตรลบกัน ลบได้ไหมครับนักเรียน อันนี้ลบได้ไหม นักเรียนครับตามหลักแบบนี้นักเรียนอย่าทำการลบแบบพรวดเดียวนะลูกเพราะการเปลี่ยนหน่วยเปลี่ยนหน่วยไปเปลี่ยนหน่วยมามันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ นักเรียนดูนะนักเรียนยืมตัวนี้มา1 เมตรตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ ฮะ15เหรอ
สี่ครับเป็น 10เป็นสี่แล้วก็เลิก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 ไม่ใช่
เป็น150เซนติเมตรถูกต้องไหม ถูกไหมฮะมันคือความโชคดีสปุ๊บอ้าวยืมตัวนี้เป็น14ตัวนี้กลายเป็น9 9ลบ5เหลือ9ลบ5เหลือ
สี่
เห็นคือยิ้มหวานๆไหมลูก
ไม่ใช่แล้วอ่ะครู มันต้องเป็นสี่ มันไม่ใช่เก้าอ่ะ
อ๋อไม่ใช่9เหรอ มันเหลือ5ถูกต้องไหมลูก14ลบ7เหลือ
เจ็ด
7อันนี้เหลือ0เหลือ แปลว่ายาวต่างกันกี่เมตรครับ
30 เมตร 75 เซนฮะ
ถูกต้องครับ30เมตร75เซนติเมตรครับตอบข้อ4ครับ
สี่ ไม่ใช่หนึ่ง
ครูบอกแล้วนะครับคิดถูกกาผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับดูช้อยดีๆนะลูกนะโจทย์เขาถามหาอะไรหนูก็ตอบตามนั้นนะลูกนะ อ่ะมา ถ้า ช้อนแกงออกไม่ใช่ช้อนโต๊ะ ข้อที่ถัดไปครับ ช้อน ถ้า1ช้อนโต๊ะสามารถตักน้ำตาลทรายได้ 12.5 กรัม แล้วถ้าหากตักน้ำตาลทราย 1.5 กิโลกรัม ใส่ภาชนะ จะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ โอ้ my god
ยิ้มแบบนี้มันต้องมีลางสังหรณ์
เป็นครูเทเลยลูก <laughs> เอ้าดูก่อนนักศึกษานักเรียนที่เคารพ1ขีดเท่ากับกี่กรัมครับ
เท่ากับ100
1ขีดเท่ากับ100กรัม ถูกไหมครับ
ครับ
อ่ะ5ขีดเท่ากับกี่กรัมครับ
500 กรัม
500กรัม10ขีดเท่ากับกี่กรัมครับ
1,000 กรัม
1,000 กรัม1กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดครับ
เท่ากับ10 ขีดครับ
10ขีด นักเรียนเห็นยังครับว่าโจทย์เขาให้มัน 1.5 กิโลกรัม แปลว่ามันคือกี่ขีดครับ
แต่ว่า
15ขีดแปลว่าเอา15ขีดไปทำอะไรกับกรัมครับลูก คูณกันได้ ได้อะไร
ได้1,500
ได้ 1,500 ครับผม ได้ 1,500 กรัม เขาบอกว่าตัก 1 ช้อนได้กี่กรัม
2.5ครับ
12.5 แปลว่าครูต้องเอา12 ไปหารนี้ถูกต้องไหม 12.5 หารนี้ได้เท่าไหร่ลูก
ได้เท่ากับ100
120 ช้อนถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องได้ 120 ช้อนครับลองไปหารเองนะครับแต่ข้อนี้ได้ 120 ช้อนจริงๆ อันนี้เดาโม่หรือเครื่องคิดจิ้มลูก ฮะ หนูก็ไม่ได้จิ้มหรอกค่ะครูแค่วางไว้อยู่โต๊ะหนูก็เลยกดเล่นๆ ถูกไหมฮะมา ธิดาและราตรีครับ
ธิดา มีราตรี
ธิดาและราตรีครับมีกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคนละใบโดยกล่องของราตรีมีความกว้างยาวและความสูง เป็น2เท่าของความกว้างและความยาวและความสูงของกล่องธิดา ตามลำดับถ้ากล่องธิดามีปริมาตรเท่ากับถ้ากล่องธิดานะมีปริมาตรเป็น12ลูกบาศก์หน่วยกล่องของราตรีจะมีกี่ลูกบาศก์หน่วย นักเรียนดูตรงนี้ก่อนครับ รูปนี้นักเรียนไม่สามารถตัดสินใจได้โดยถ้าไม่วาดรูปนะลูก นักเรียนจะตัดสินใจไม่ได้ถ้านักเรียนไม่วาดรูป เขาบอกกล่องอะไรครับ กล่องอะไรครับ
สี่เหลี่ยมมุมฉาก
สี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่แบบมีกี่กล่องครับลูก
มีสองกล่องครับ
มีกล่องทรงอะไรกับทรงอะไร
มีกล่อง
มีกล่องทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องไหม แต่ถ้าโจทย์ให้มาแบบนี้นักเรียนคิดว่าควรจะใช้กล่องอะไรในการคิดดีครับ จัตุรัสลูก ทรงปริมาตรดีที่สุดโอเคปะ เพราะมันทำไมครับ เพราะความสูงของกล่องถูกต้องไหม ถ้าสมมุติ เขาบอกว่าไงฮะ
เขาบอกว่าถ้ากล่องของธิดามีปริมาตรเป็น12ลูกบาศก์หน่วยของราตรี
ธิดาเนี่ยมี12ลูกบาศก์ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ส่วนของใครนะราตรี
ราตรีฮะไม่รู้มีเท่าไหร่
ราตรีเนี่ยเขาบอกว่ากล่องของธิดาเป็นแบบนี้ถ้ากล่องของธิดาเป็นแบบนี้ของราตรีจะยาวเป็น2เท่าของธิดาถูกไหมฮะ
ครับ
นั้นนักเรียนครับ นักเรียนลองคิดสิครับว่าอะไรคูณกันแล้วได้12ครับ
6 คูณ 2ครับ
ถ้า6คูณ2นี่นักเรียนจะเอา6คูณ2ก็6คูณ2
ใช่ครับ
6คูณ2นี้6คูณ2ถ้า6คูณ2นักเรียนก็จะต้องแบ่งตรงนี้ออกมาเป็นกี่ส่วนครับ2ตัวเหมือนกันถูกต้องไหมหาพื้นที่ฐานก็อาจจะเป็นอะไรครับ3คูณ2ถูกไหมฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ2ถูกต้องไหมฮะ แต่เขาบอกว่ากล่องของธิดาเป็นอะไรครับ ยาวเป็น2เท่าของแต่ละด้านเลย แปลว่าจาก3ต้องเป็น
ครับ
6ถูกไหมครับจาก3ไปเป็น6จาก2ไปเป็น4จาก2ไปเป็น ก็แปลว่าถ้าจะทำการหาปริมาตรก็คือจะต้องเป็น6คูณ4คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ ได้96ลูกบาศก์ถูกต้องครับอีกกรณีหนึ่งอันนี้คือทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องไหมฮะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับคือ4คูณ2แบบนี้ขอโทษครับ4คูณ3ครับครูก็สมมุติเลยครับว่าให้ด้านทั้งสองด้านเป็น2และก็เป็น2ส่วนสูงนี่คือ3ถ้านักเรียนจะคิดในรูปแบบของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้อันนี้ไม่ติดครับขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนใช้วิธีไหนและนักเรียนเข้าใจง่ายที่สุดมีอะไรจ๊ะ
ตอบข้อ4ใช่ไหมครับ
ฮะ
ตอบข้อ4
ต
ข้อสี่ใช่ไหมครับ
อบข้อที่4ครับถูกต้อง
เย้
มาดูข้อที่10ครับข้อที่10โจทย์จะเป็นเช่นนี้ฮะ เขาบอกว่าอะไรครับ ครูขอ ความยาวของเส้นรอบรูปหลายเหลี่ยมนี้จะมีความยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตรนักเรียนครับครูขอเบรกกล้องแป๊บหนึ่งขอวาดรูปก่อน นักเรียนครับเขาบอกว่ากระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส4ชิ้นประกอบไปด้วย6เมตร6เซนติเมตรคูณ6เซนติเมตรครับจำนวน2ชิ้น อันนี้นะครับคือชิ้นที่เป็น6เซนติเมตรกับ6เซนติเมตรนะครับจำนวน2ชิ้นนะครับแล้วก็ขนาด4เซนติเมตรคูณกับ4เซนติเมตรจำนวนอีก2ชิ้นครับวางทับซ้อนกันครับเกิดรูปหลายเหลี่ยมดังรูป เกิดรูปหลายเหลี่ยมดังรูปครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเส้นจะไม่เกิดขึ้นถูกไหมฮะเมื่อวางทับซ้อนกันเส้นมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเส้นที่หายไปครูขออนุญาตใช้เป็นไข่ปลานะครับ เส้นไข่ปลา
ว่าไข่ไก่ไม่มีหรอครับ
นักเรียนครับหลักการของคณิตศาสตร์นักเรียนมีเส้นไข่ไก่ไหมครับ มีเส้นไข่ไก่ไหมลูก นะครับ อ่ะ นักเรียนครับเขาบอกว่าเส้นนี้คือรูปที่มีด้านละเท่าไหร่ครับเป็น6ถูกไหมฮะ เป็น6หมดถูกต้องไหมครับเป็น6นะเป็น6นะครับเป็น6เซนติเมตรทั้งหมดนักเรียนครับตรงนี้มันถูกเอาไปแล้วไป4ตรงนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ มันเอาไป4แล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือ
เหลือ2ถูกไหมฮะตรงนี้เอาไปแล้ว3ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3ตรงนี้ถูกเอาไปไหม
ไม่ฮะ
เหลือ ตรงนี้ถูกเอาไปไหม
ไม่ฮะ
เหลือ ตรงนี้ถูกเอาไปเท่าไหร่เอง
เอาไป
ตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ2เพราะตรงนี้เอาไป4ถูกต้องไหมฮะตรงนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ2ครับตรงนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ2ถูกไหมเพราะมันกรอบมันคือ4เซนตรง4ถูกไหมถูกเอานี้ไปแค่2เซนอันนี้เหลือ อันนี้เหลือ ตรงนี้เหลือ2เห็นไหมครับเพราะมันกินเข้ามาแค่2เห็นไหม อันนี้เหลือ2อันนี้เหลือ4นะครับนักเรียนครับ นักเรียน อันนี้เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ3เพราะเอ้ยใช่ไหมใช่ เดี๋ยว อ๋อมันเอามา4ตรงนี้ก็เหลืออะไรเหลือ2เพราะความสูงมันคือสูง4ถูกไหมฮะอ่ะนักเรียนลองเอาแต่ละเส้นมาบวกกันครับ นักเรียนเอาแต่ละเส้นมาบวกกันครับได้เท่าไหร่6บวก3ได้9 9บวก2ได้11 11บวก6ได้17บวก6ได้23 23บวก3ได้26 26บวก2ได้20 28 28บวก2ได้30 30บวก2ได้32 32บวก4ได้36 36บวก4ได้40 40บวก2ได้42บวก2ได้44บวก4ได้ อะไรนะ48 48บวก2ได้50ตอบข้อ
เอาผิดเฉย
<laughs> นักเรียนอย่าลืมนะครับเขามองแค่เส้นรอบรูปถูกต้องไหมเส้นที่เป็นอย่างเงี้ยนักเรียนลบออกได้เลยครับเขาไม่นับแน่นอน อย่างเงี้ยตัดออกจากระบบความคิดนักเรียนได้เลยฮะเขาไม่ใช้แน่ๆ แค่เขาเอารูปมาทำให้นักเรียนสับสนแค่นั้นเอง โอเคไหม วิดีกูจับๆนะฮะ นักเรียนครูเก่งทุกคนนะฮะทำได้อยู่แล้ว
เก่งมากเลยนะพวกเราอ่ะ
โอ้ยตาเลยกิน
อยู่ก็ชื่อ
ต่อไปนะครับ ในข้อที่ 11 ครับ ข้อที่ 11 นะครับ โจทย์จะเป็นแบบนี้เนาะก็ เขาบอกว่าข้อมูลของอุบัติเหตุ รายงานประจำผู้เสียชีวิต 7 วันอันตรายของปี 2563 ให้พิจารณาข้อมูลตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 7 ดังนี้ โจทย์เขาบอกว่า วันที่ในข้อใดมีจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงจากวันก่อนหน้านี้มากที่สุด วันที่ 7 นักเรียนดูสิครับ วันที่ 7 ติดขอบล่างสุด ถูกไหมมันห่างกัน ของคนอื่นมันห่างกันนิดอย่างละหน่อยนู่นพุ่งพุ่งกระฉูดนู่นห่างกันถึง3บรรทัดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ตอบได้ง่ายครับข้อนี้ดูรูปแล้วตอบได้เลยครับไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะ
แบบ ไม่
อ้าว
ไม่แต่มันยังใช้ได้แต่
อ๋อโอเคโอเค
ข้อที่5ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ก็ตอบข้อที่4นะฮะมันมีแค่4ข้อลูกช้อยไม่มีข้อที่5ตอบวันที่7จ้ะตอบวันที่7โอเค เดี๋ยวครูขอ เบรกให้นักเรียนไปดื่มน้ำปัสสาวะสัก5นาทีก่อนจะมาทำข้อสอบที่เป็นข้อเขียนนะครับอ่ะฝากปิดคลิปนี้หน่อยจ้า